ฮัลโหล welcome back to my channel ค่ะ คิดถึงกันไหม จะบอกว่าบิมหายไปหลายอาทิตย์เลยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็คือมีงานแล้วก็ยุ่งต้องทำนู่นทำนี่นะคะ แต่ว่าวันนี้พอมีเวลาก็เลยเดี๋ยวจะมาอัด vlog ให้ทุกคนดูกัน จะบอกว่าพิเศษมากๆเลยเพราะว่าคลิปนี้นะคะบิมจะมาแชร์ trick ว่าถ่ายรูปยังไงไปทะเลหรือว่าดูแลผิวกายอะไรยังไงนะคะ ถ่ายรูปออกมาเป๊ะปังทุกรูปก็ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้บิมจะทำเป็นแบบว่า one day vlog with me นะคะว่าวันนี้บิมทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะบิมมีต้องออกไปถ่ายงานรีวิวนะคะ ที่คาเฟ่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้บิมจะทำอะไรบ้าง outfit ของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเดรสรัดรูปแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเดรสสั้นเนาะส่วนใหญ่เนี่ยบิมจะต้องใส่ชุดประมาณนี้บ่อยนะคะ ชุดที่แบบว่าอ่ะเป็นสายเดี่ยวแขนสั้นหรือว่าโชว์ขาอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นชุดรีวิวด้วยเนาะก็เดี๋ยวบิมจะออกไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ ไม่ได้มาที่นี่นานมากเพราะว่าแบบมันไม่ค่อยใช่แถวบ้านเนาะแต่ว่าวันนี้บิมมีนัดทำเลเซอร์ขนนะคะที่ THE KLINIQUE ก็เดี๋ยวจะมาอัดให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าบีมแบบว่าทำอะไรดูแลผิวยังไงกำจัดขนอะไรใด ๆนะคะ ที่ THE KLINIQUE เนาะก็นี่กำลังจะเดินไปที่คลินิกแล้วนะคะ ส่วนตัวแล้วจริงๆ คือบีมเป็นคนที่แบบว่าขนเยอะมาก ทุกคนคือเต็มแขนเต็มขาเลยนะคะ แต่ว่านี่ก็คือเลเซอร์ออกไปหลายครั้งแล้ว มันก็เลยแบบว่าแทบจะไม่ขึ้นแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแชร์ trick นะคะ เวลาบีมใส่ชุดใส่แบบว่าชุดว่ายน้ำไปทะเลอะไรอย่างนี้นะคะ จะเพิ่มความมั่นใจให้กับผิวได้ยังไงบ้าง ก็คือจะบอกว่าเรื่องขนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ นี่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศห้องประมาณนี้เลย เราก็จะนอนตรงนี้นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นเครื่องเลเซอร์ของเขา ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ตอนนี้บิมก็กำลังรอคุณหมอเข้ามาเลเซอร์นะคะ จะบอกว่าการเลเซอร์ขนเนี่ยแบบสำคัญมากๆ
เลเซอร์ที่นี่นะคะ คุณหมอเป็นคนยิงเลเซอร์ให้เองเลย ก็คือจะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ เขาจะเป็นคนตั้งค่าพลังงานให้และยิงเลเซอร์ให้ทุกเคสเลย คือมั่นใจได้เลยนะคะ เรื่องความปลอดภัยไม่เสี่ยงผิว burn แน่นอนค่ะ
ได้ค่ะ เสร็จแล้วอันนี้ก็คือหลังจากที่บิมเลเซอร์นะคะ จะบอกว่าใช้เวลาแบบว่าเร็วมากๆขนาดอันนี้คือบิมยิงทั้งตัวเลยนะคะ ก็คือแขนขารักแร้หนวดนะคะ แล้วก็มีบิกินี่ด้วย ก็คือใช้เวลาแบบแป๊บเดียวมากๆประมาณ 40 นาทีนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือจะโกนขนก่อนเหมือนที่บิมถ่ายให้ดูเนาะแล้วก็หลังจากนั้นจะเริ่มยิงเลเซอร์นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นเลเซอร์ YAG นะคะที่ได้รับการรับรองแล้วก็นำเข้ามาจากอเมริกานะคะ จะบอกว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะจะช่วยเรื่องแบบว่าทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วยอ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือใครที่แบบว่ากังวลเรื่องขนคุดหรือว่าแบบผิวสากรูขุมขนกว้างอะไรใด ๆนะคะ เจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ายิงไปเนี่ยจะไม่เกิดขนคุดแน่นอน แล้วก็ไม่ทำร้ายผิวนะคะ ผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางแบบบีมเนี่ยก็ยิงได้นะคะ เพราะบีมยิงมาหลายครั้งมากแล้วนี่ จริงๆแล้วบีมอะเลเซอร์ขนมานานมากๆแล้วนะคะ ก็คือตอนเนี้ยมันแบบไม่ขึ้นแล้วมันแทบจะไม่ขึ้นเลยนะคะ กลายเป็นว่าผิวแบบใสมากแล้วก็เนียนมากนะคะทั้งตัวเลย คือเรื่องแบบนี้นะคะ จะบอกว่าสำคัญมากๆเลยจะบอกว่าไม่เจ็บเลยก็คือระหว่างยิงเนี่ยเขาจะมีเป็นลมเย็นนะคะ เป่ามาให้แล้วก็ยิงเลเซอร์ไปพร้อมกันนะคะ ของบีมก็คือไม่ต้องแปะยาชานะยิงได้เลย ทุกคนอาจจะมีแบบว่าแปะๆบางจุดนะคะ ที่แบบว่าขนเราขึ้นเยอะเนาะแต่ว่ารวมๆแล้วก็คือแบบโอเคมากนะคะ ไม่เจ็บเลย happy มากอย่างบีมใช่ไหมต้องแบบว่าเจอคนตลอดเวลาออกงานใส่เสื้อผ้านู่นนี่นั่นถ่ายแบบนะคะ ก็คือเรื่องผิวเรื่องความแบบเรียบเนียนอะไรแบบนี้นะคะสำคัญมากๆเลยอยากให้ทุกคนแบบว่ามาลองดูแลผิวกันนะคะ ก็คือมาเลเซอร์ขนกันที่นี่ได้เลยนะคะที่ THE KLINIQUE ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นผิวหลังจากที่เลเซอร์เสร็จคือจะบอกว่าเนียนเรียบไปเลยนะคะ คือไม่มีขนขึ้นมาเลยทำให้แบบว่าใส่เสื้อผ้าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยง่ายขึ้นมากๆ
โอเค ตอนนี้บิมก็อยู่ในรถแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนชุดเกิดขึ้นนิดหน่อย เพราะว่านี่บิมมาถ่ายรีวิว แล้วเดี๋ยวแบบว่าจะไม่ว่างหลายวันนะคะ ก็เลยมาถ่ายไว้ก่อนเลยประมาณ 2-3 ชุดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่ออะไร อยู่ที่ร้านชื่อโอโคโนมินะคะใช่ปะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง วันนี้ก็คือแต่งตัวมาให้สีเข้ากับร้านนะคะ เพราะร้านจะเป็นสีเขียว เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะ
มาแล้วจานแรกของเราน่ากินมาก มาแล้วเมนูต่อไปอันนี้คือเป็น kids menu ที่วิมสั่งนะคะทุกคนมันน่ารักมากอ่ะก็คือจะเป็นแบบปลาแล้วก็มีข้าวอันนี้ก็จะเป็นไข่หวาน เป็นข้าวหน้าปลาไหลนะคะน่ากินมาก โอเคหลังจากเมื่อวานที่วิมไปเลเซอร์นะคะวิมก็ลืมอัดให้ดูหลังจากนั้นนะคะ วันนี้วิมก็เลยจะมาบอกโปรโมชั่นแทนนะคะ ก็คือตอนนี้เขามีโปรโมชั่นทดลองนะคะ เพียงครั้งละ 790 บาท จากราคาปกติ 1,000 บาทนะคะ ส่วนใครที่ซื้อเป็นคอร์สเนี่ยคุ้มมากไปกว่านั้นนะคะ ก็คือตกครั้งละ 449 บาทเอง คือคุ้มมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าไม่เจ็บเลยผิวเรียบเนียนนะคะ แล้วที่ THE KLINIQUE นะคะ เขามีเปิดทั่วประเทศมากกว่า 30 สาขา คือใครสะดวกที่ไหนเนี่ยก็สามารถไปที่นั่นได้เลย คือของบิมนะคะ ก็คือสะดวกมากๆ เพราะว่าเวลาบิมทำงานหรือแบบไปข้างนอกอะไรเงี้ยบิมก็จะจองแบบแถวที่ที่บิมไปได้เลยวันนั้นนะคะ จะได้ไม่รถติดแล้วก็สะดวกมากๆด้วย ก็ใครที่สนใจนะคะ ลองทัก inbox ไปที่ THE KLINIQUE ดูได้นะคะ